เคล็ดลับถ่ายรูปสวยด้วย Galaxy S24 Ultra มาดูกันครับว่าทำไง โดยปกติถ้าเรายกมือถือขึ้นมาถ่ายในที่ร่มแบบนี้เนี่ยภาพที่ได้ก็ดูโอเคนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ภาพแบบผิวขาวๆใสๆคมๆเนี่ยให้ลองใช้วิธีนี้บอกเลยว่าง่ายมากๆขั้นแรกให้แฟนของเราไปยืนอยู่บริเวณที่มีแสงแดดแบบนี้ครับซัมซุงเป็นมือถือที่เวลาถ่ายกับแสงแดดแล้วเนี่ย skin tone จะออกมาสวยมากๆสำหรับใครที่เจอปัญหาแฟนชอบบ่นว่าเตี้ยให้เราเปลี่ยนไปใช้เลนส์ ultra wide หรือเลนส์ 0.6 ครับจากนั้นให้เราย่อตัวลงนิดนึงและหงายกล้องขึ้นแบบนี้ครับเวลาถ่าย จากนั้นวางเท้าของแฟนเราไว้บริเวณขอบๆของภาพ ตรงนี้จะทำให้แฟนเราดูขายาวไม่เตี้ยไม่ตันครับรูปที่ได้เนี่ยสวยๆแบบนี้เลย หรือใครที่ไม่อยากตากแดดอยากถ่ายในที่ร่มแบบนี้ก็ทำได้ครับให้เราเข้าไปที่โหมดภาพบุคคล ส่วนวิธีตั้งค่าก็ไม่ยากเลยครับให้เรามากดสัญลักษณ์จุดตรงนี้ครับจากนั้นเลือกใช้แสงไฟสตูดิโอเคล็ดลับความสวยอยู่ตรงนี้ครับให้เรากดสัญลักษณ์ดวงไฟตรงกลางและเลื่อนสเกลแสงตรงนี้ขึ้นมาครึ่งหนึ่งครับตรงนี้จะทำให้ตัวแฟนของเราเนี่ยดูสว่างและตัดกับฉากหลังกดถ่ายรูปที่ได้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆไม่ต่างกับกล้องใหญ่เลยหรือถ้าใครอยากให้ภาพสวยกว่านี้อีกเนี่ยให้เลือกใช้เป็นเลนส์ระยะซูมคูณ 5 ซึ่งเลนส์ตัวนี้มีความละเอียดสูงสุดถึง 50 ล้านพิกเซลเลยในการจัดองค์ประกอบเนี่ยเราจะใช้ประตูตรงนี้เป็น foreground ของรูปภาพและวางหน้าแฟน